ตอนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ อยู่ในซอยจรัญ 43 ถ้าเข้า 41 จะติดกำแพงตอนนี้ลุกลามไปแล้วประมาณ2หลังคาเรือนกำลังจะลุกลามเข้าหลังคาที่3ช่วงนี้อาสายังไม่ว10นะครับอยู่ข้างนอกยังเข้าไม่ได้นะครับระบบไฟยังไม่ตัดระบบไฟยังไม่ตัดตอนนี้ว10ที่เกิดเหตุคนเดียวครับผมพี่ออกมาก่อนเลยครับผม ครับครับ เอารถออกก่อนเลยแถวเนี้ย ละแวกนี้ต้องออกมาก่อนเลยนะครับ มีของมีค่าเอาขนติดตัวมาก่อนได้เลยนะ เนี่ยถ้ามีแหล่งน้ำตรงนี้ได้อยู่พี่ท่อมีท่อน้ำท่ออะไรเปล่า หนูน้ำก๊อกกันไม่พอหรอกครับ สวยๆหาเครื่องมาลงตรงนี้ตัวหนึ่งแต่มันไม่มีน้ำ
พระรามฉีดแต่ป้าสองข้าง
โอ้โหแล้วบอกเขาเข้ามาฝั่งนี้ได้ไหมอะ ระวังนะ มีเสียงระเบิดเป็นระยะ บ้านนี้มีคนอยู่อีกไหมครับ มีคนอยู่อีกไหมครับ ตรงนี้เข้าได้ เนี่ยถ้าเฉียเนี่ยแล้วว่ากระจกจะกระเด็นกระจกอันเนี้ย ไม่มีเครื่องเลย
ใครจะอาสาวอยี่ห้า เร่งรัดเลยค่ะเร่ง ข้างบนมันไหม้แล้วมาแล้ว
พี่ครับออกมาก่อนเลยครับออกมาก่อนเลย ไม่ต้องไปห่วงของนะครับออกมาก่อนเลย น้ำมินอุดร22
หมดแล้วยังออกมาหมดแล้วยัง
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว บอกเขาถ้าขอหัวมาเข้าฝั่งนี้ได้ข้างหลังนี่เข้าได้
ตอนนี้ที่เห็นตรงนี้คือมากกว่าสองหลังแน่นอน
ก็ลามหลังที่3แล้ว
ลุกลามเข้าหลังที่สามแล้วนะ
ไม่มีออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว หมดแล้วใช่ไหม
ประมาณสองหัวจากรถพระรามนะ
โน่น ฝั่งนู้นลามไปหน่อยอีกหลังแล้ว
ไปก่อน ตอนนี้ข้างบนไม่ได้แล้วพี่ เอาไปรอฝั่งนู้น
บ้านป้าน่ะ
อยู่ตรงไหน
ลึกเลยพี่มันลามแล้วนะระวังนะ ปิดแล้วปิดแล้ว ไม่มีน้ำเลยตอนนี้เป็นซอยแคบด้วยแหล่งน้ำไม่มีด้วย ไอ้ตรงนี้ท่อนี้ โอ้โห บ้านหลังนี้
เนี่ยไม่น่าจะโดนเนี่ยถ้าน้ำยังไม่
ถ้าน้ำมาไม่โดนบ้านเนี้ยถ้าน้ำมาไม่โดน บ้านแล้วเจ้าของไม่อยู่แล้วเหรอ
เต็มเลยใต้ถุนก็มีเดี๋ยวพี่ไปตามน้ำก่อน
โหนี่ตรงนี้ไม่มีแหล่งน้ำเลยด้วย
พี่มุดไปใต้ถุน
เอาอะไรไหนอะ
มันมีแมวหรืออะไรอะ
ไม่มีมีแต่กรงเปล่า ประตูมันเปิดออกมาแล้ว มีป่ะ
พี่ช่วยดับหน่อยดิผมมีมอเตอร์ไซค์2 คันจอดอยู่
ไม่มันไม่มีถ้าเอาน้ำมาดับได้ยังไม่มีน้ำมา เอาวางหลบไว้ก่อนครับพี่ ไม่มีน้ำเลยอ่ะ
เข้าข้างหน้าหมดไงครับเดี๋ยว
เนี่ยน่าจะมี
เดี๋ยวต้องพูดเดี๋ยวน้อง
เอาออกมาเลยค่ะตรงนี้เอาออกมาเลย ระเบิดเป็นระยะ
เข้าซอย41ให้เข้าซอย41ให้หมด ถ้าเข้าตรงโรงแรมเข้าไม่ได้ เดินมาเลยซอย41เข้ามา
ที่แสดงว่า10แล้วรบกวนแจ้งให้ทราบและชมรมบรรเทาภัยธุรกิจประชาสัมพันธ์เน้นย้ำแจ้งถึงนักผจญเพลิงทุกราย แจ้งถึงนักผจญเพลิงทุกนาย ให้ใช้ความระมัดระวังในการเข้าวสีด้วย ระบบไฟฟ้ายังไม่ทำการตัด 1535
น้ำเมงกรุงนนท์22เข้าซอยเล็กได้ไหมเข้าซอยเล็กมาได้ไหมตอนเนี้ยอยู่หน้าเพลิงไหม้เลยอะหน้าที่เกิดเหตุเลยอะ อยู่หน้าแสงเพลิงเลยแต่ไม่มีแหล่งน้ำ
หากสองพวกนั้นที่ใครแล้วรบกวนโยกไปที่จรัญสนิทวงศ์43ด้วยขณะนี้รับแจ้งมีเหตุเพลิงลุกไหม้นะครับเป็นชุมชนแสงเพลิงระดับ5แสงเพลิงระดับ5ประชิดติดตัวโรงแรม 1535
ตอนนั้นว่าสี่อยู่ระหว่างวสี่เดินเท้า
นะ505อย่าขาดการติดต่อจากศูนย์นะแบบนี้นะ
พี่ช่วยไปดูข้างนอกถ้ามีดับเพลิงบอกเขาเครื่องอาบหามเข้ามานี่เลย บอกเข้ามาตรงนี้เลยมีน้ำอยู่
นายขอให้เข้าซอย41ทุกนาย43เข้าไม่ได้ติดตัวโรงแรมให้เข้าซอย41ในจุดที่เห็นมีแหล่งน้ำธรรมชาติ
ตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรพี่ ฮะ ซอยเล็กไม่ข้างล่างซอยที่เข้ามา43 41
122ซอยเล็กที่ว่านี้มีชื่อซอยไหมครับจะได้ให้กำลังเข้าถูกครับผม บรรเทาภัยธุรกิจรายงานผู้บังคับบัญชาขณะนี้รถน้ำพนามว10จำนวน1คันอยู่ระหว่างการใช้น้ำไม่เป็นผล ไม่เป็นผลเพลิงยังคงอยู่ระหว่างการลุกไหม้และลุกลามต่อเนื่อง1537 8 9 0 5 8 9 0 5 ศูนย์ขอคำถามเน้นอีกหนึ่งคำถามให้เข้าซอยไหนให้เข้าซอยไหนได้สะดวกที่สุด43หรือ41
น้ำเมงกรุงนนท์22เข้า43เข้ามาตามทางจะเห็นรถกระบะหลังคาสูงจอดอยู่แล้วเข้าซ้ายมาเลยเป็นซอยเล็กมีท่อน้ำแต่น้ำไม่เยอะมากยังพอฉีดได้
00ยืนยันเป็น41นะ41 ศูนย์ ประชาสัมพันธ์อาสาสมัครในเหตุ206แล้วนะครับบางหน่วยบางฐานถอนกำลัง125 125ที่ จรัญ41แล้ว ช่วงนี้บางส่วนต้องกำลังจัดกำลังไปให้รอจุดทั้งคู่
บรรเทาภัยธุรกิจประชาสัมพันธ์แจ้งถึงกำลังอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยเป็นอันว่าเข้าได้ทั้งสองทางคือ41และ43 43เข้าไปถึงปุ๊บเลี้ยวมองซ้ายมือจะว่า15รถหลังคาสูงตรงนั้นมีแหล่งน้ำสามารถใช้งานได้ ประชาสัมพันธ์เป็นข้อมูลเข้าได้ทั้งสองซอยเลย1538 และ50นะ
เพิ่มเติมนะเพิ่มเติมเข้า43มาเป็นซอยเล็กนะสังเกตซอยเล็กเครื่องอาบหามเข้าได้อย่างเดียวเครื่องอาบหาม
ขับขี่รถจักรยานยนต์แก้ไขผู้บาดเจ็บเดินเท้าถูกรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงคาดดำ ฮอนด้าเวฟสีแดงคาดดำ 1กไก่งองู9006 สมุทรปราการ 1กไก่งงู9006สมุทรปราการชุมชน ในเขตรับผิดชอบของสน.ทุ่งมหาเมฆ เลข1539 สองข้อความบรรเทาภัยประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์จะหากท่านเข้าซอย43เนี่ยจะเป็นรถเล็ก ไม่ใช่สิเครื่องอาบหามเท่านั้นจะได้เครื่องอาบหามเท่านั้นเนื่องจากเป็นซอยเล็กแล้วแบบเพิ่มเติมบริเวณหลังชุมชนเนี่ยจะเป็นคูคลองสามารถดึงน้ำจากธรรมชาติเข้าวสีได้เลย น้ำเยอะ10 539ชมรมบรรเทาภัยเฉพาะกิจรายงานผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นใน
มีป่ะไปบอกมาสักคนดิ
ขณะนี้ในส่วนของกำลังเฉพาะกิจได้ทำการถอนกำลังจากเขต206ในเขตที่1ได้ทำการ
ไม่บอกเขาเอาเครื่องหับหามเข้ามาตรงนี้มีแหล่งน้ำ
จากในที่นั้นสามารถเข้าได้ การยกกำลัง25จรัญสนิทวงศ์
โอ้โหกำลังลุกเลย
ก่อนที่เข้า
เฮ้ยฝั่งนู้นขอสายหน่อย ขอสายย่างหน่อยสายน้ำหน่อย ได้อยู่
มาเร็ว
มันฉีดได้แค่นิดเดียวฉีดบ้านนี้ไปก่อนเลย ไม่ต้องเข้าไปเลิกเข้าไปเลิก ฉีดบ้านที่มันยังไม่เปลี่ยนโนเนี่ย มีพี่ขอสายน้ำมาเดี๋ยวสายน้ำมาสายน้ำมีเปล่า โอ้โห เนี่ยฉีดไปเลยฉีดไปเลยเหลือก็ทิ้งไว้เสียไป เนี่ยฉีดข้างล่างฉีดข้างบนลอยไปก่อนข้างบนข้างบน ระวังหัวนะ พี่ระวังกระจกด้วยนะระวังกระจกกระเด็นนะ
บ้านใครต้นเพลิงอ่ะข้างใน
นู่นจะมาจากข้างในนู้น นี่มันลามห้องหลังแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลามเข้าบ้านนี้เนี่ย เอาถังเคมีมา standby ไว้ก่อนเลย ไม่เดี๋ยวกันบ้านนี้ไงบ้านนี้ เนี่ยบอกเอาขอน้ำเส้นหนึ่งหน่อย ระวังมีถังแก๊สนะ ยาวเลยยาวเลยยาวเลย ยาวไปเลยยาวเลย อีกหน่อยอีกหน่อยได้เปล่า อีกหน่อยอีกหน่อยขออีกเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เปิดน้ำแล้วเปิดน้ำแล้วเลี้ยงไปก่อนเลย เลี้ยงไปก่อนเลย พี่เปิดน้ำเลยเปิดน้ำมา
บ้านผมแล้วก็ที่หอ
ได้อีกได้อีกลากไปอีกลากไปอีก ลากไปลากไป อย่าไปอย่าไป พี่ระวังหัวระวังหัว อย่าไปอย่าไป ลากอีกลากอีก เอาดิ ไปไป ลามมาบ้านนี้แล้ว โอ้แล้วได้เส้นหนึ่งสวยเลยเนี่ยสามทางมีเปล่าพี่ มีสามทางขออีกเส้นนี้สวยเลยเนี่ยกั้นฝั่งซ้ายเนี่ย เอาสามทางนะ สามทางไอ้นี่อีกเส้นหนึ่งอ่ะ พี่ต้องขอสามทาง
ลมผันผวนกระแสลมผันผวน
มีไหมอะของหน่วยไหนมีไหม
1543
มีเปล่า เอาสามทางมาอันหนึ่ง
ตรงนี้ได้นะ
เนี่ยต่อสกัดตรงนี้ได้อยู่
เนี่ยขึ้นบ้านเราที่ได้เลยเข้าไปเลย เอามาสายหนึ่งขึ้นให้เลย
125ในจุดที่เกิดเหตุในจุดที่เกิดเหตุนั้นว15พบกระแส
เข้าหลังคาเลย
ขึ้นบนท้องฟ้าเป็นจำนวนมากและชมรมบรรเทาภัยเฉพาะกิจประชาสัมพันธ์ขณะนี้ด้านหลังของตัวอาคารแก้ไขของชุมชนซึ่งเป็นลักษณะ
มีเปล่า ไม่ถ้าได้สามทางมาต่อตรงนี้ทีนึงเนี่ยสกัดตรงนี้ไม่โดนบ้านนี้ไม่โดนเลย
หัวฉีดสกัดกั้นเพลิงไม่เป็นผล ยังไม่เป็นผล จึงประชาสัมพันธ์แจ้งถึงกำลังอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยอยู่ในสถานใดที่มีความพร้อมสนับสนุนในจุดที่เกิดเหตุด้วย รวมถึงสื่อมวลชนทำข่าวได้ 1544
เฮ้ยสุดเหรอ เอาสามทางมาเปล่า เนี่ยสามทางมาต่อเนี่ยสกัดนี่ได้เส้นหนึ่ง สายด้วยสายเส้นหนึ่ง นี่ไงของใครอ่ะ เฮ้ยปิดน้ำก่อนของใคร เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดไลฟ์ตรงนี้นะครับหยุดไลฟ์สดตรงนี้สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าผจญเพลิงข้างในนะครับ ขอบคุณครับ